ดูกทับเส้น ทานยาแล้วหายปวด แต่หยุดยากลับมาปวดใหม่ ทำไงดีครับหมอ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ หมอซันครับคลิปนี้ครับหมอบอกว่าทานยากระดูกทับเส้นครับคุณทานแล้วคุณหายปวดครับคำถามคือว่าถ้าคุณหยุดยาและถ้ามันกลับมาปวดใหม่จะทำยังไงดีครับหมออันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะคือเป็นคำถามจากคนไข้คนหนึ่งครับที่มาปรึกษากับหมอฟันผ่านเทเลมินฟรีแล้วก็หมอฟันก็ได้ให้ยาแก้ปวดไปแต่ตอนแรกครับผมบอกเลยว่าตอนแรกเขารักษาโดยการกินยาตอนแรกเลยนะตอนแรกนะคือเขากินยายังไงก็ไม่หายปวดนั่นเพียงเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องการกินยาอย่างที่หมอฟันเคยบอกแล้วในคนที่เป็นกระดูกเส้นเวลาคุณทานยาคุณต้องกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงซึ่งผมพยายามเน้นแล้วเน้นอีกนะเป็นสิ่งที่ผมหลักการที่ใช้ในสอนในคอร์ส iCare โฟร์ นะครับสามขั้นตอนหายปวดกระดูกทับเส้นอย่างเร่งด่วนจากการกินยาซึ่งหลายคนก็หายปวดจากคอร์สคอร์สนี้ไปละเป็น สองร้อยถึงสามร้อย คนละหรือบางคนแค่ดูคลิป preview ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วแต่คนนี้ครับเขาต้องการให้หมอช่วยดูแลจัดยาให้หลังจากที่เขาจัดยาให้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะหลังจากคุณหมอคะเนี่ยครับทานยาคุณหมอแล้วให้ครบให้ถูกให้ถึงแล้วอาการปวดหายแล้วค่ะเห็นไหมจากตอนแรกปวดมาตั้งนานตอนนี้อาการปวดหายแล้วครับคำถามคืออาการจะกลับมาปวดอีกได้ไหมคะอ่ากินยามาเจ็ดวันแล้วอาการปวดดีขึ้นนะครับปกติเวลาเดินจะปวดมากเวลานั่งนานก็จะปวดสะโพกแต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความดีใจกับคนไข้คนนี้ก่อนนะก่อนอื่นต้องขอแสดงความดีใจกับคนไข้คนนี้ก่อนที่ตอนนี้คือเขาไม่ปวดแล้วนะก็คือขอหัวใจรัวๆให้คนไข้คนนี้นะเห็นไหมว่าจริงๆแล้วตอนแรกเขาก็ซื้อยามาเยอะแหละแต่เขาก็กินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงทำให้อาการเขาไม่หาย แต่พอเขากินยาครบกินยาถูกกินยาถึงสุดท้ายอาการเขาก็ดีขึ้นเห็นไหมกินยามาให้แป๊บเจ็ดวันตอนนี้หายแทบเป็นปกติแล้วแต่คำถามที่เขาถามดีมากครับเพราะเขากลัวครับเขากังวลครับว่า อาการเขาจะกลับมาเป็นใหม่ อาการเขาอาจจะกลับกำเริบอีกอย่างหลายๆคนครับบางคนคือถ้าคุณยังอยู่ในเฟสที่คุณยังกำลังกินยาและคุณไม่หายนะผมแนะนำให้คุณเดี๋ยวไปดูคุณท้ายคลิปนี้ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องการกินยาไว้นะครับแต่ถ้าคุณที่อยู่ในเฟสของการกินยาแล้วนะแล้วคุณอาการเริ่มดีขึ้นแล้วคำถามต่อมาที่หลายๆคนชอบถามคือว่าอ้าวพอหยุดยาทำไมอาการปวดมันเด้งขึ้นแหละอ่ะเพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับสามข้อนี้ครับข้อที่หนึ่งครับจริงๆแล้วในการรักษาโดยการกินยามันเป็นการรักษาที่ปลายทางถูกไหมมันเป็นการที่ปลายทางแต่กระดูกทับเส้นเมื่อกระดูกมันถูกทับเส้นไปแล้วถูกไหมทุกคนเมื่อกระดูกมันถูกทับเส้นแล้วเรารักษาให้มันอาการดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมคืออะไรครับข้อที่หนึ่งครับคุณต้องลดความเสี่ยงครับ นั่นคือคุณต้องไม่ทำให้กระดูกทับเส้นมันเป็นมากขึ้น คุณต้องไม่ขับรถนานๆคุณอาจจะต้องไม่ยกของหนักคุณอาจจะต้องไม่ก้มปิดท่าคุณอาจจะต้องไม่พรวนดินคุณอาจจะต้องไม่ต้องก้มเลี้ยงแมวหลายๆที่ผมพูดตัวอย่างนี้คือเป็นตัวอย่างจากคนไข้ผมที่เล่าให้ผมฟังเนาะเขาจะเขาไปเพิ่มความเสี่ยงทำให้การปวดพวกนี้มันอาจจะกลับเพิ่มมาอีก เพราะฉะนั้นคุณต้องทำโดยการเพิ่มอย่าไปเพิ่มความเสี่ยงนั่นคือลดความเสี่ยง นะซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้บอกอยู่ในคอร์ส iCare โฟร์ เช่นเดียวกัน นึกภาพไหมครับทีนี้อันต่อมาที่สองครับพอคุณเริ่มดีขึ้นแล้วอาการคุณเริ่มดีขึ้นแล้วสิ่งที่คุณต้องทำกายภาพ ปัญหาต่อมาคือว่าหลายๆคนนะไปทำกายภาพแล้วทำไมตอนแรกมันไม่ดีขึ้นบางคนไม่อยากทำเพราะทำแล้วมันปวดทำแล้วมันเจ็บทำแล้วมันแบบสุขไม่ชอบทำแล้วสุขยิ่งทำยิ่งเจ็บยิ่งทำเจ็บหลักการคือเพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณยังไม่เคลียร์ให้ความปวดลงก่อน อย่างที่ผมบอกวิธีการแก้ไขให้ความปวดลงก่อนนั่นคือคุณกินยาเลยให้ครบให้ถูกให้ถึงตามนั้นเลยมีแค่นั้นเลยนะแล้วอาการคุณถึงดีขึ้น นึกภาพปะพอพอคุณดีขึ้นปั๊บ โอเคคุณกายภาพกายภาพทำไงครับคุณไปกายภาพเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังของเรา กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันแข็งแรงขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงขึ้นคุณก็จะได้อยู่ได้ยาวๆ ถูกปะเมื่อไหร่ที่คุณกายภาพดีนะคุณ ลดความเสี่ยงได้หรือบางคนอาจจะฝังเข็มช่วยถูกไหมฝังเข็มช่วยเพื่อปรับสมดุลทำให้อาการปวดมันลดลงได้ ซึ่งพวกนี้ใช้ยาไม่เยอะ ไหมคุณกายภาพได้หรือคุณลดความเสี่ยงได้หรือว่าจะฝังเข็มแล้วแต่เนาะแต่สองข้อนี้เป็นข้อหลัก เมื่อคุณถึง step นี้แล้วหลักการต่อมาที่คุณต้องทำคือไม่ใช่เอายาออกแต่เป็นการถอยยาครับ นะครับเป็นการถอยยามัน step ในการต่อไปคือ step การถอยยาบางคนที่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนกินยาอยู่โอ้ตอนนี้กินยามันโอเคกินยามันได้กินยามันไม่ปวดแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาหยิบยาออกทำไมอาการปวดมันเด้งขึ้น คือบางคนเขาปรับยาให้ครบให้ถูกถึงจนยามันเยอะมากๆนะแล้วคุณไม่เคยกายภาพคุณไม่เคยลดความเสี่ยงหรือคุณอาจจะไม่เคยลองฝังเข็มเลยถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปดึงยาออกมาทันทีอาการปวดก็เด้งขึ้นเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะคนที่กินยาเยอะๆนึกภาพไหมแต่คนที่คือเป็นเป็นไม่เยอะเป็นไม่ได้เยอะมากกินยาโอเคแล้วมันอยู่นิดหน่อยก็อยู่แล้วโอเคคุณอาจจะเอายาออกเงี้ยไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น step ก็คือว่าคุณต้องไปเพิ่มข้อที่หนึ่งครับคุณต้องลดความเสี่ยงครับ ข้อที่สองครับคุณต้องทำกายภาพครับแล้วข้อที่สามครับคุณต้องรู้จักการถอยยาครับ นึกภาพป่ะคุณอาจจะปรึกษากับคุณหมอนะอาจจะปรึกษากับเภสัชกรที่คุณรับยาด้วยว่าเออตอนนี้อาการปวดมันเริ่มลงแล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาจะค่อยปรับยาให้คุณลดลงเอง แต่ไม่ใช่อยู่คุณกินยาอยู่เยอะเลยอยู่อยู่ดีไม่กลัวเป็นไตก็มันอยู่คุณดึงยาออกกระทันหัน อาการปวดมันเด้งขึ้นมันเลยไม่แปลก นึกภาพป่ะเพราะอันนี้คือคำตอบว่าอย่างคำตอบของคนเนี้ยถามว่าอาการปวดจะกลับอีกได้ไหมคะผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณลดความเสี่ยงแล้วถ้าคุณทำกายภาพแล้วเนาะหรืออาจจะมีฝังเข็มช่วยแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ อาการคุณจะค่อยๆดีขึ้น แล้วยาจะค่อยๆถอยได้ถอยถอยได้ นึกภาพป่ะยาอาจจะไม่จำเป็นต้องกินตลอดชีวิตก็ได้ หลายๆเคสหลายๆคนในคนไข้ของหมอซันก็ถอยยาได้ ถอยยาโดยที่ไม่ปวดด้วยนะ นึกภาพว่าถ้าทำตาม step ที่หมอซันบอก เคลียร์ไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นถ้าคุณ กังวลว่าอาการคุณจะขึ้นกังวลถ้าคุณถอยยาแล้วคุณจะมีการปวดขึ้นอยากให้คุณไปลองทำกายภาพนะหมออยากให้คุณไปลดความเสี่ยง กายภาพเน้นอีกครั้งว่าเป็นการเพิ่มความแข็งแรงนะแต่ถ้าต้องเป็นการเพิ่มความแข็งแรงไม่ได้กายภาพเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายคนละเรื่องแล้วคนละ concept นะอย่างที่ผมเคยบอกเรื่องของสามเทคนิคทำกายภาพยังไงให้หายปวดกระดูกเส้นเคยพูดไปแล้วเนาะคุณไปรื้อคลิปดูก็ได้นะครับเนาะนึกภาพปะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะถอยยาได้และก็อยากได้อาจจะมียกเว้นในเคสบางเคสครับที่หมอซันอย่างเงี้ยบางเคสหลายคนวันนี้ก็เพิ่งเจอรักษาคนไข้คนหนึ่งไปเป็นลักษณะของกระดูกสันหลังเคลื่อนเออและเนี่ยคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด แต่นี่คือจะให้ตายยังไงก็ไม่อยากผ่าคือพอไม่อยากผ่าปั๊บอาทีเนี้ยมันอาจต้องมียาช่วยพยุงไว้ยาจะไม่สามารถเอาออกได้หมดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตัวอื่นยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์คุณต้องเอาออกกินเฉพาะเวลาปวดนึกดูภาพปะแต่ยากลุ่มนี้คุณอาจต้อง maintain ไว้อาจต้องเลี้ยงไว้อาจต้องมีไว้สักหน่อยเพราะอะไรเพราะมันจะได้ไม่ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบมันมากขึ้น โอเคมันอาจจะดูไม่ make sense แล้วมันจะอยู่ด้วยยาแล้วมันจะลงตับลงจะลงไตไหมครับหมอซันไม่ได้มีปัญหาอะไรยาตัวนี้กินได้ครับยาตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคไหมเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงของมันคือจะเป็นมึนงงง่วงอะไรเป็นประมาณนั้นมากกว่า โอเคไหมครับทุกคนเคลียร์นะทุกคนเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่ากินยาแล้วถอยยาคุณสามารถที่จะเออยังกลับมาการปวดไหมถ้าคุณทำตามที่หมอซันบอก step ที่หนึ่งคือกายภาพอันที่สองคือลดความเสี่ยงอันที่สามคือค่อยๆถอยยาแต่ไม่ใช่อยู่เอายาออก เคลียร์ไม่เคลียร์ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยอย่าลืมกด subscribe นะครับเวลาหมอซันมีคลิปดีๆมาเห็นคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับแล้วอย่าลืมถ้าเป็น Facebook อย่าลืมกดติดตามนะหรือกดไลค์นะครับเวลาหมอซันมาคลิปดีๆคุณก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเช่นเดียวกัน คือหมออยากให้ทุกคนหายปวดอยากให้ทุกคนเข้าใจ เป็นกำลังใจทุกคนครับสู้ๆครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย